โอ้โห สีอย่างสดเลยนะครับ คลองญวนชวนรัก ฝูงปลาคาร์ฟนับพันตัว ดูดูดู คนละเวงเลยนะครับ สีสดแล้วก็สวยมากๆนะครับ แต่อากาศมันก็ร้อนนะครับ โอ้โหไม่เคยมาดูตอนแดดเปรี้ยงนาทีเลยครับ ส่วนใหญ่จะมาตอนเย็นกับตอนเช้า สวยจริงๆ สวยจริงๆนะ ดูดิครับ โอ้มากันเป็นสายเลยครับ เนี่ยคลองญวนชวนรักครับผม ถ้าไม่อยากจะ โดนแดดแรงๆก็ มาช่วงเย็น โอ้ยดูตัวน้อยมันเริ่มโตแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปดูใกล้ๆดีกว่า โอ้ยตัวเล็กๆที่วันนั้นมาปล่อย โตแล้วนะครับ โตแบบเห็นชัดเจนเลย นะสองรุ่นชัดเจนเลยนะครับ มีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะครับ สวยมากสวยมาก ดูดิครับ เป็นแพเลยนะฮะ เป็นแพเลยนะครับ ตัวใหญ่ๆ บิ๊กๆงั้นเลย อือหือ น่าลงไปแหว่งว่ายด้วย ดูเนี่ยสีสดมากๆนะครับหรือว่าโดนแดดงี้สวยไปอีกแบบนะครับ สีสดมากๆ แดดสะท้อนแรงเลยนะ แล้วก็น้ำก็ใสด้วยนะครับ อย่าเอาปลานะอ่า พวกปลานิลอะไรไม่มาอะไรมาปล่อยนะครับ เธอจะไปปล่อยปลาก็นู่นเลยครับ ไปอีกฝั่งตรงกลางนะครับ ตรงนี้เอาไว้ให้ปลาคาร์ฟอยู่นะครับ พวกปลานิลปลาตะเพียนนี่มันโตไวมากครับ ตรงนี้ให้ปลาคาร์ฟอยู่อย่างเดียวนะครับ ปลาดุกนี่อย่ามาปล่อยนะฮะ เอาไปปล่อยนู่นแล้วครับ ไม่แม่น้ำก็ไว้ตรงกลางตรงนู้นนะครับ ตรงหัวเกาะท้ายเกาะนี่เอาไว้ปลาคาร์ฟอยู่อย่างเดียวนะครับ บางทีมันเอาเชื้อโรคมา แพร่กันบ้างนะครับ หรือไม่มันก็มาแย่งอาหารกัน โตไวมากด้วย ดูครับตัวเล็กนะฮะ ตัวเล็กโตไวมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ เนี่ยคลองญวนชวนรักนะครับ น้ำจาก น้ำท่อในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์นะครับ ผ่านลงบำบัดแล้วก็ มาลงที่ตรงนี้นะครับ ปลาคาร์ฟอยู่ได้ก่อนปล่อยลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้น้ำในแม่น้ำไม่รู้สูงกว่าที่บ่อนี้แล้วหรือเปล่านะฮะ เพิ่งซ่อมบ่อไปเมื่อ ช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ สวยๆครับ เย็นๆเช้าๆครับ แวะมาเที่ยวกันครับ คลองญวนชวนรักนะครับเนี่ย นี่